หลังจากลงจากเขาก็เก็บเต็นท์ไปยังจุดเช็คอินต่อไปตามที่ Google บอก น้ำตกเฉลิมพระเกียรติ รเก้า เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมาเช็คอิน ตาม Google นะนะ หลังจากเก็บภาพบรรยากาศน้ำตกเสร็จก็เดินทางต่อ มายังอุโมงค์ปิยมิตร เป็นอุโมงค์ที่สมัยคอมมิวนิสต์เขาใช้หลบพวกระเบิด สงครามเวียดนาม น่าจะประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เสื้อผ้าทหารสมัยนั้น อาวุธยุทโธปกรณ์ ศาลเจ้า อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ ห้องเก็บอาหาร สมัยนั้น
การพรางตัว
จำลองขึ้นมา
ต้องระวังในเรื่องของควันไฟ เตาไร้ควันในค่ายจะถูกใช้งานในบางเวลาที่อยู่ในหลักปลอดข้าศึก โดยใช้การเผาไม้ให้เป็น
นี่ก็เหมือนศาลเจ้า เดินไปสุดทางเจอต้นไม้พันปี สำรวจอุโมงค์ปิยมิตรเสร็จ เราก็เดินไปยังสถานที่ต่อไป สวนดอกไม้ฤดูหนาวเบตง หรือสวนหมื่นบุปผา บรรยากาศภายในสวน ก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้ ก็ดอกไม้